จิตสำนึก ที่เราต้องมีเพื่อจะเป็นคนดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่ ห้าข้อห้าคำแค่ทำให้ได้เป็นเรื่องง่ายๆเท่านั้นเอง ข้อหนึ่งซื่อสัตย์ข้อสองรับผิดชอบข้อสามรักในความเป็นธรรม ข้อสี่พอเพียงข้อห้าทำเพื่อส่วนรวมนี้ทำง่ายไม่ยากเลย เป็นคนดีเราจะไม่คดโกงคนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้จะเป็นคนดีต่อไปไม่โกง ข้อหนึ่งซื่อสัตย์ข้อสองรับผิดชอบข้อสามรักในความเป็นธรรม ข้อสี่พอเพียงข้อห้าทำเพื่อส่วนรวมนี้ทำง่ายไม่ยากเลย เป็นคนดีเราจะไม่คดโกงคนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้จะเป็นคนดีต่อไปไม่โกงลาลาลาโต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 ไปไม่โกง
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะครูหนิงค่ะจำกันได้ไหมเอ่ยโรงเรียนเราปิดไป3 วันใช่ไหมคะเด็กๆสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันเรื่องอะไรไปคะ หนูน้อยตาวิเศษใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้ ครูหนิงก็จะมาสอนเด็กๆเรื่อง หนูน้อยโตไปไม่โกงเด็กๆโตไปไม่โกงนะคะ เมื่อกี้นี้คุณครูเปิดเพลงให้ฟังแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆร้องได้ไหมคะฟังเพลงแล้วเด็กๆได้ข้อคิดว่าอะไรบ้างคะ มีกี่ข้อนะคะถ้าเป็นคนดี เป็นคนดีมีกี่ข้อคะ5 ข้อใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเป็นคนดีต้องอะไรบ้างคะ เป็นคนดีต้องอะไรมั้งคะ หนึ่งอะไรคะข้อหนึ่งอะไรคะ ซื่อสัตย์ใช่ไหมคะ หนึ่งซื่อสัตย์สองรับผิดชอบ สามรักในความเป็นธรรมสี่พอเพียงห้าทำเพื่อส่วนรวม ในเนื้อเพลงเขาร้องว่าอะไรมั้งคะลูก เขาบอกว่า จิตสำนึกที่เราต้องมีเพื่อจะเป็นคนดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่ ห้าข้อห้าคำแค่ทำให้ได้เป็นเรื่องง่ายๆเท่านั้นเองข้อหนึ่งซื่อสัตย์ข้อสองรับผิดชอบข้อสามรักในความเป็นธรรมข้อสี่พอเพียงข้อห้าทำเพื่อส่วนรวมแค่นี้ง่ายๆทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เป็นคนดีเราจะไม่คดโกงคนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้จะเป็นคนดีโตไปไม่โกง เด็กๆทำได้ไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะถ้าเราเป็นคนดีเราไม่โกง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในประเทศไทยก็จะดีขึ้น นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเด็กๆเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ความซื่อสัตย์สุจริตคือความประพฤติที่ตรงต่อหน้าที่ต่อเวลาและก็ต่อวิชาชีพ มีความจริงใจ ไม่ลำเอียงไม่ทุจริตคดโกงทั้งทางตรงและทางอ้อมรู้หน้าที่การงานของตนเองปฏิบัติเต็มกำลังความสามารถด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตจะต้องมีคุณธรรมประจำกายทั้งกายวาจาและก็ใจนะคะ วันนี้คุณครูหนิงก็จะมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยเรื่อง เด็กดีไม่ลักขโมยเด็กดูตามคุณครูนะคะ เขาบอกว่า เด็กดีไม่ลักขโมยเรื่องและภาพโดย พจมาศวิหกรัตน์นะคะขอโทษทีพจมาศวิหกรัตน์ นะคะ ชื่อเรื่องเด็กดีไม่ลักขโมยนะคะ เด็กมาดูกันนะคะ เขาบอกว่า สมหญิงเป็นเด็กน่ารักเชื่อฟังคุณย่า ทุกวันสมหญิงจะช่วยคุณย่าเก็บผักและผลไม้ จากสวนไปขายในตลาด นะคะ วันนี้ที่ร้านข้างๆมีเครื่องประดับมาขาย สมหญิงขอคุณย่าซื้อ คุณย่าจึงบอกสมหญิงว่า เครื่องประดับเป็นสิ่งของไม่จำเป็น เก็บเงินไว้ซื้อหนังสือและข้าวสารดีกว่านะ มีคุณป้าร้านข้างๆจะไปเข้าห้องน้ำจึงฝากร้านให้สมหญิงดูแล พร้อมกับกระป๋องใส่เงิน สมหญิงอยากได้เงินของคุณป้า เพื่อนำไปซื้อเครื่องประดับ เงินคุณป้าเยอะแยะ เอาไปสักเล็กน้อย ป้าคงไม่รู้หรอก สมหญิงคิด สมหญิงหยิบเงินของป้าไว้ในกระเป๋าของตนเอง และเดินไปดูเครื่องประดับที่วางขายอยู่มากมาย สมหญิงกำลังจะซื้อแหวนพลอย คุณย่าจึงถามว่า สมหญิงเอาเงินมาจากไหนจ๊ะ ถึงมาซื้อแหวนได้ สมหญิงรู้สึกสำนึกในความผิดของตน หนูไม่ได้ตั้งใจ เพียงแค่หนูอยากได้แหวนเองค่ะ เมื่อป้ากลับมา ป้าซื้อของกินมาฝากสมหญิง เป็นสินน้ำใจที่สมหญิงเฝ้าร้านให้ สมหญิงไปหาป้าพร้อมคุณย่า สมหญิงเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณป้าฟัง พร้อมนำเงินที่ขโมยไปคืนคุณป้า ป้าให้อภัยสมหญิง เพราะสมหญิงสำนึกผิด และกล่าวคำสั่งสอนแก่สมหญิง วันนี้ สมหญิงกลับบ้านอย่างมีความสุข เพราะสมหญิงสบายใจที่ไม่ได้ทำผิดกับคุณป้า และคุณย่าก็ได้ซื้อแหวนพลอยให้สมหญิง เพราะสมหญิงเป็นเด็กดีสำนึกในสิ่งที่ตัวเองได้กระทำอ่ะ เด็กๆคะ เด็กๆฟังนิทานจากเรื่องนี้ แล้วเด็กๆได้อะไรบ้างคะ เด็กผู้หญิงในเรื่องนี้มีชื่อว่าอะไรคะลูก ใช่ค่ะ ชื่อสมหญิง พวกเขาเก็บผักผลไม้ไปขายที่ใดคะ ที่ตลาด ถูกค่ะ สมหญิงอยากได้อะไรคะลูก อยากได้แหวนพลอย เก่งมากค่ะ สมหญิงเอาเงินจากไหนไปซื้อแหวนคะ สมหญิงเอาเงิน คุณป้าที่ให้เฝ้าร้าน และสมหญิงได้ซื้อไหมคะ ไม่ได้ซื้อเพราะว่าไปเจอคุณย่าก่อนใช่ไหมคะ สมหญิงทำอย่างไรเมื่อสำนึกผิด สมหญิงก็ไปขอโทษคุณป้า แล้วก็เอาเงินไปคืนคุณป้าใช่ไหมคะ จากนิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไรเด็กๆได้บ้างคะ เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะ ใช่ค่ะ เด็กดีต้องไม่ลักขโมยใช่ไหมคะ นักเรียนมาโรงเรียนเห็นเพื่อนบางคนซื้อของเล่นมา ซื้อขนมมาเด็กๆไปแอบหยิบของเพื่อนมาเล่นได้ไหมคะ โดยไม่ขออนุญาตเพื่อน เด็กๆไปหยิบขนมเพื่อนมากินได้ไหมคะ โดยไม่ขออนุญาตเพื่อน เด็กๆเห็นเพื่อนเอาสตังค์มาเด็กๆไปหยิบตังค์เพื่อนมาใส่กระเป๋าตัวเองได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะว่าเป็นสิ่งไม่ดีลักขโมยเป็นสิ่งไม่ดีจะต้องโดนตำรวจจับด้วยใช่ไหมคะ โดนตำรวจจับไปอยู่ในฮ่องกงเลยอยากไปไหมคะไม่ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่เลย ไหมคะเราก็ไม่อยากไปเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไม่ทำความผิดนะคะเราเป็นเด็กดีเราต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต อันนี้คุณครูก็จะมีคำถามมาถามเด็กๆว่าไหนใครเคยไปตลาดบ้างคะคนไหนเคยไปบ้างคะ พี่มอสเคยไปไหม เคยไป ในตลาดมีอะไรขายบ้างคะ โอ้เยอะแยะเลย มีหมูมีไก่มีขนมมีผักมีผลไม้ใช่ไหมคะเยอะแยะเลย และเด็กๆควรไปลักขโมยไหมคะ ไม่ควรเพราะมันเป็นสิ่งไม่ดีเดี๋ยวตำรวจจับด้วยใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าเด็กๆเอาของมาโรงเรียนแล้วถูกเพื่อนขโมยไปเด็กๆจะรู้สึกอย่างไรคะ ค่ะเราจะเสียใจเนาะว่าของเราไม่อยู่ที่เดิมของเราไม่มีแล้วเราอุตส่าห์ซื้อมาใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆจะทำตนยังไงให้เป็นคนซื่อสัตย์คะ ใช่ค่ะเราจะไม่เอาของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ไม่หยิบขโมยของคนอื่นใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเด็กๆตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะวันนี้เด็กๆกลับไป ทบทวนเพลงที่คุณครูเปิดให้ฟังด้วยนะคะเปิดฟังหลายๆรอบเด็กๆจะได้ร้องได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาร้องเพลงกันใหม่สำหรับวันนี้คุณครูหนิงมีการบ้านให้เด็กๆด้วยนะคะ การบ้านที่คุณครูหนิงให้ทำวันนี้ก็คือให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะรูปวันนี้ที่เด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรคะ รูปเหยี่ยวใช่ไหมคะ เด็กๆไประบายสีให้สวยงามเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย